ครับ ท่านพี่น้องประชาชนนะครับและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็ ต้องขอบคุณนะครับที่มีผู้ที่สนใจในกฎหมายที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำลังอยู่ในระหว่างจัดทำและยกร่างนะครับ ครับ เรื่องนี้ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องความเป็นมาหรือว่าความสำคัญนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าโรคติดเชื้อนะครับโควิด -19 นะครับ เป็นโรคติดต่ออันตรายนะครับและก็ประกาศเป็น เรื่อง ภาวะฉุกเฉินนะครับ เราถือว่าเป็นภัยพิบัตินะครับต่อสาธารณะนะครับที่ทำให้เกิดความทั้งเสียหายประชาชนบาดเจ็บนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยจำนวนมากนะครับ การระดมสรรพกำลังนะครับทั้งภาคส่วนรัฐเอกชนประชาชนองค์กรอาสาสมัครต่างๆมาช่วยกันในการดูแล ประชาชนนะครับให้พ้นจากภาวะภัยพิบัติเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและก็ทุกภาคส่วนร่วมมือกันนะครับ ยังไงก็ตามประเด็นสำคัญก็คือ เรารู้ว่าโรคเนี่ยเป็นโรคที่ใหม่มากนะครับเพิ่งกำเนิดขึ้นมา การ เรื่องแนวทางการรักษานะครับเรื่องยาที่ใช้ในการรักษาเรื่องวิธีการนะครับ และเมื่อจำนวนปริมาณที่มากขึ้นจากการระบาดหลายครั้งเนี่ยครับ มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์นะครับ ความ เรื่องของวัสดุอุปกรณ์จำนวนห้องต่างๆนะครับ ต้องจนไม่เพียงพอจนต้องไปเปิดโรงพยาบาลสนาม hospital ต่างๆให้เห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ด้วยความจำกัดของทรัพยากรทางด้านการแพทย์สาธารณสุขนะครับ ดังนั้นบุคลากรการแพทย์สาธารณสุขนะครับที่เกี่ยวข้องหรือว่าโรงพยาบาล หรืออาสาสมัครเนี่ยเข้าไปช่วยกันนะครับแล้วก็ทำกันอย่างเต็มที่ ครับแต่แน่นอนครับในภาวะที่ฉุกเฉินความจำกัดต่างๆย่อมอาจจะมีเรื่องที่ไม่สามารถดูแลได้ทั้งทั่วถึงทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น การที่จำเป็นจะต้องมี คล้ายๆภูมิคุ้มกันนะครับให้กับบุคลากร นี่ที่เรานิยามว่าบุคลากรแพทย์และสาธารณสุขนะครับในการดูแล ประชาชนให้ได้รับความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นการที่มี ภูมิต้านทานในเรื่องการป้องกันการที่จะถูกฟ้องร้องนะครับจะทำให้บุคลากรมีขวัญและกำลังใจในการทำงานนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญในภาวะอย่างนี้นะครับ รวมทั้งนะครับมีข้อเสนอจาก องค์กรวิชาชีพนะครับ จากสภาวิชาชีพต่างๆนะครับและก็ทางสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะครับในการที่เสนอให้มีกฎหมายลักษณะนี้นะครับ ในเบื้องต้นก็มีกระทรวงสาธารณสุขได้ตั้งคณะทำงานยกร่างนะครับ โดยมอบหมายให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เป็นหน่วยงานหลักนะครับแล้วก็มีผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆภาควิชาชีพภาคกฎหมายนะครับมาช่วยกันดู เพื่อจะมี กลไกที่จะคุ้มครองนะครับผู้ทำงานในช่วงระบาดที่เป็นภัยพิบัตินี้ครับให้ทำงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะครับไม่ต้องพะวักพะวนนะครับ ก็เกิดเป็นตัวกฎหมายขึ้น เรื่องที่2นะครับกฎหมายนี้ครอบคลุมใครบ้างนะครับ หลักสำคัญก็คือเป็นการ จำกัดความรับผิดของบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคติดเชื้อโควิด -19 นะครับ บุคลากรที่จะได้รับการคุ้มครองนะครับก็ อันที่1บุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะครับ ทั้งผู้ประกอบวิชาชีพผู้ประกอบโรคศิลปะในแขนงต่างๆนะครับ อาสาสมัครสาธารณสุขนะครับ อาสาสมัครต่างๆนะครับที่มาช่วยเรา และก็ บุคคลหรือคณะบุคคลต่างๆนะครับที่มีส่วนในการ ช่วยในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ และก็รวมไปถึงยาต่างๆนะครับวัคซีนเพราะว่าเรามองว่า กระบวนการของการรักษามาตั้งแต่ต้นทางในการจัดหาเครื่องมือเครื่องไม้ในการเตรียมสถานที่ในการ เตรียมบุคลากรนะครับไปจนถึงการรักษาด้วยยาและก็การบำบัดต่อไปนะครับ ในสถานที่ใดบ้างที่จะคุ้มครองนะครับ สถานพยาบาลตาม ทั้งรัฐเอกชนนะครับ สอง นอกจากนี้เรายังมีการไปปฏิบัติงานนอกสถานที่นะครับเช่น โรงพยาบาลสนามนะครับบางทีรถฉุกเฉินต้องออกไปรับผู้ป่วยนะครับกลางดึกดื่นนะครับหรือการดูแลผู้ป่วยในพื้นที่เฉพาะนะครับ และก็ เรื่องที่3นะครับ การดูแลการคุ้มครองเนี่ยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ทั้งบุคลากรสาธารณสุขหรือสถานพยาบาลที่กล่าวอ้างถึงเนี่ย ต้องนะครับต้องทำในสถานพยาบาล หรือนอกสถานพยาบาลที่เรากำหนด2นะครับ ต้องการดูแลรักษานี่เป็นการดูแลเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ และก็ทำภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินในขณะนี้นะครับ รวมทั้ง แน่นอนครับ การดูแลการคุ้มครองเนี่ยไม่ใช่เป็นทุกกรณีนะครับ ทั้งหมดนี้จะต้องอยู่ภายใต้กรอบใหญ่ๆก็คือการกระทำนั้นต้องเป็นการกระทำไปโดยสุจริตนะครับหมายความว่าการทำนั้นเนี่ยต้องทำโดยสุจริตสอง ข้อยกเว้นก็คือต้องถ้าการกระทำนั้นเป็นไปโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงทำให้เกิดเขาเสียหายอะไรต่างๆนะครับครับ ก็จะเห็นว่าการคุ้มครองเพื่อให้บุคลากรสาธารณสุขไปดูแลเนี่ยก็มีกรอบจำกัดแต่ขณะเดียวกันนะครับในภาคผู้ สมมุติมีประชาชนผู้รับความเสียหายนะครับ ก็เขียนไว้ว่าทำไม่เป็นการตัดสิทธิ์ที่จะรับการเยียวยาตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ครับผมคิดว่าตาม เนื้อหาที่เป็นหลักใหญ่ๆเนี่ยครับ ทั้งสถานการณ์ทั้งที่ไปที่มาการดำเนินการก็เพื่อจะประโยชน์ของประชาชนนะครับในการที่จะได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ครับขออนุญาตนำเรียน ข้อมูลเบื้องต้นนะครับขอบคุณครับ
ของแพทยสภานะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนผู้ประกอบวิชาชีพ สำคัญก็คือแพทย์นะครับ ซึ่งทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่นะครับ กับทั้งพยาบาลเภสัชกร บุคลากรทางการแพทย์อื่นๆ รวมถึงอาสาในการต่อสู้สงครามครั้งนี้นะครับ เพราะสถานการณ์ปัจจุบันนี้ต้องกราบเรียนว่าเป็นสถานการณ์เช่นเดียวกับการเข้าสู่สงครามครับ พวกเราทุกคนปฏิบัติงานด้วยความเต็มที่ในขีดจำกัดในแต่ละสภาวิชาชีพนะครับ แล้วก็เป็นที่เห็นได้ว่านะครับ การทำงานนั้นปฏิบัติอยู่ภายใต้ข้อจำกัดมากมายครับ ในสถานที่ที่ไม่ได้เอื้ออำนวยกับการทำงานนะครับ หลายครั้งต้องไปในสถานที่ที่สร้างขึ้นใหม่โดยอาจจะไม่ได้วางมาตรฐานไว้แต่เดิมนะครับ และมีภาระงานที่เกินกว่าปกตินะครับ โดยไม่มีข้อจำกัดท่ามกลางทรัพยากรที่จำกัดนะครับ ซึ่งเป็นความยากลำบากของผู้ปฏิบัติงานเป็นอย่างยิ่งนะครับ การมีกฎหมายคุ้มครองตัวผู้ที่ปฏิบัติงานทุกคนนะครับ ในแง่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ และทางด้านแพทย์พยาบาลนะครับ ไปจนถึงอาสาด่านหน้าทุกคนนะครับ ที่พวกเราวันนี้ทราบกันดีอยู่ว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ไปในสถานที่ไปยังบ้านไปยังที่ที่ประชาชนอยู่นะครับ ด้วยการที่บางครั้งเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่พอแต่เรามุ่งหวังจะช่วยชีวิตคนเนี่ยครับ ซึ่งเป็นความยากลำบากครับ ถ้ามีกฎหมายมาคุ้มครองให้คนเหล่านี้คือเฉพาะผู้ปฏิบัติงานเหล่านี้นะครับ ปลอดภัยนะครับ ให้เขาทำงานได้เต็มที่นะครับ เพื่อดูแลชีวิตของประชาชนได้มากที่สุดนะครับ ก็จะทำให้การทำงานนั้นเนี่ย สะดวกขึ้นไม่ติดขัดนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นขวัญและกำลังใจของผู้ปฏิบัติงานด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับทางผู้ประกอบวิชาชีพทุกภาคส่วนนะครับ ก็เห็นด้วยในการคุ้มครองนี้นะครับ แต่นั่นหมายความว่าไม่ได้ลดมาตรฐานนะครับ มาตรฐานการรักษาพยาบาลนั้น คงเดิมนะครับ ต้องเหมือนกันและทำงานภายใต้สภาวะวิสัยที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาว่าโรงพยาบาลทำแบบนี้ออกไปที่บ้านคนไข้ทำแบบนี้นะครับ เหมาะสมหรือไม่อย่างไร โดยใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับ ทั้งนี้ภาครัฐยังต้องดูแลรับผิดชอบประชาชนทุกคนเหมือนเดิมนะครับ นั่นหมายความว่าเราปกป้องผู้ปฏิบัติงาน แต่ขอให้ภาครัฐดูแลเหมือนเดิม ซึ่ง กฎหมายฉบับนี้จะสอดคล้อง กับสิ่งที่ทางสภาวิชาชีพเห็นสมควรครับ ขอบคุณครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับการปฏิบัติงานใน สถาน เช่นโรงพยาบาลสนามนะครับเราจะเห็นว่า เป็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่เราจัดทำขึ้นนะครับเพื่อจะ รับจำนวนคนไข้ที่มากนะครับเพราะฉะนั้น บางครั้งเครื่องมือเครื่องไม้นะครับหรือเรื่องบุคลากรเนี่ยครับที่เตรียมไว้นะครับก็จะต้องมีเรื่องของการข้อจำกัดอะไรอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งนะครับเรื่องสถานที่เพราะว่า แน่นอนครับมันคงจะไม่เหมือนโรงพยาบาล 100% นะครับในเรื่องทิศทางเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ผมคิดว่า นี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับของที่เกี่ยวยึดโยงกับสถานที่ อีกเรื่องหนึ่งคือแนวทางการรักษานี่อย่างที่ผมได้เรียนว่ามันเป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าตอนต้นๆเราพูดถึงว่ายาชนิดหนึ่ง ไม่มีผลแต่สักพักหนึ่งยาชนิดหนึ่งก็จะมีผลนะครับอะไรต่างๆเนี่ย ให้เห็นว่ามันมีเป็นโรคใหม่มันมีแนวทางการเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ บางครั้งในช่วงหนึ่งการรักษาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับตามภาวะพิสัยที่ท่านเลขาแพทยสภาได้นำเรียนนะครับ ครับแต่ไงก็ตามผมคิดว่า ยังไงก็ตามนะครับการประกอบวิชาชีพการดูแลนะครับก็จะทำเต็มที่ภายใต้สถานการณ์นั้นๆนะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยมากที่สุดนะครับครับผมไม่ทราบประเด็นนี้ทางผู้แทนแพทยสภาทางท่านเลขาว่าไงครับ
ก็ด้วยความที่เป็นข้อจำกัดนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์ธเรศบอกนะครับต้องเรียนว่าการรักษาพยาบาลจริงนั้นด้วยความที่ทุกอย่างเป็นความรู้ใหม่นะครับแล้วก็เรารู้ไปพร้อมๆกันนะครับทั้งวันนี้ทั้งหมอนะครับทั้งประชาชนนะครับความรู้ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยครับเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับหลายอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวันนี้อาจจะใช้ได้พรุ่งนี้อาจจะใช้ไม่ได้นะครับขณะเดียวกันข้อจำกัดของแต่ละบุคคลแต่ละสถานที่แต่ละสถานพยาบาลรวมถึงบุคลากรก็มีมากนะครับกระบวนการที่จะเข้าถึงการรักษากระบวนการที่จะได้รับการรักษานั้นอาจจะมีความแตกต่างกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องเรียนว่าแม้ชื่อจะบอกว่าไม่ต้องรับผิดของบุคลากรแต่ความเป็นจริงบุคลากรทุกคนรับผิดชอบแน่นอนครับและก็ยังคงรับผิดชอบชีวิตของทุกๆคนไปพร้อมกันนะครับพร้อมๆกับว่าภาครัฐก็คงต้องรับผิดชอบในความเสียหายทุกอย่างด้วยเช่นเดียวกันครับ
อีกเรื่องนึงยกตัวอย่างเรื่องของวัคซีนนะครับผมคิดว่าเรื่ององค์ความรู้เรื่องของการ เรื่องจำนวนเราคงเห็นนะครับว่า วัคซีนเราบอกว่าต้องฉีด2เข็มต่อมาเราพบว่าเราสามารถจะไขว้การฉีดวัคซีนกันได้อะไรต่างๆเนี่ยความรู้มันจะปรับเปลี่ยนตลอดเวลาผมยกตัวอย่างให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้น การที่มีการปรับเปลี่ยนวิธีการรักษาอะไรต่างๆเนี่ยมีความจำเป็นมากนั้นตอนนี้ ถ้าสมมุติว่ามีประเด็นว่า ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนวิธีรักษาในขณะที่ความรู้ในขณะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้ ผู้ปฏิบัติการเนี่ยครับหรือผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ยมีความมั่นใจที่จะดูแลอย่างเต็มความสามารถในทิศทางขณะนั้นๆนะครับครับ
ครับในวันนี้ก็หมดประเด็นคำถามนะครับก่อนจะจากกันครับขอเชิญทั้งสองท่านครับฝากประเด็นทิ้งท้ายให้กับพี่น้องประชาชนทางบ้านด้วยครับ
ครับ
เชิญ
ครับ ขอบคุณครับก็เรียนว่า ตัวพระราชกำหนด จำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขนะครับในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 นะครับ ก็เป็นเจตนารมณ์ที่ทำเพื่อจะให้ประชาชนได้รับการดูแล ที่เต็มที่ที่สุดนะครับ มุ่งที่จะให้ประชาชนได้รับการดูแลนะครับ ครับแต่ยังไงก็ตามครับเนื่องจากยังเป็นพระ ราชกำหนดที่อยู่ในฉบับร่างนะครับเราก็ยินดีที่จะรับฟังความเห็นต่างๆนะครับเพื่อปรับปรุงให้เหมาะสมที่สุดนะครับ ครับแล้วก็ ยืนยันว่า บุคลากร ทั้งภาครัฐเอกชนทั้งประชาสังคมที่มาเป็นอาสาสมัครนะครับ ก็ ยึดมั่นในการที่จะดูแลประชาชนอย่างเต็มที่นะครับและก็หากมีพระราชกำหนดนี้ก็คงจะทำให้มีขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็มีความตั้งมั่นในการที่จะดูแลในทุกสภาวะนะครับก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทั้ง ประชาชนนะครับที่ผู้เจ็บป่วยนะครับทั้งผู้ประกอบวิชาชีพด้านต่างๆนะครับผู้ที่จะมาช่วยในการพัฒนาระบบการจัดการ วัสดุครุภัณฑ์นะครับทุกด้านนะครับแล้วก็สำคัญก็คือระบบสุขภาพ ของประเทศไทยนะครับจะได้กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับขอบคุณมากครับ
ในท่ามกลางสภาวะสงครามครั้งนี้นะครับต้องกราบเรียนว่าเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราทุกคนจะต้องร่วมมือร่วมใจนะครับต่อสู้ไปด้วยกันครับในนามของแพทยสภาก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามาร่วมกันในการดูแลประชาชนนะครับไม่ใช่แต่แพทย์นะครับแพทย์อย่างเดียวทำงานไม่ได้ครับต้องมีพยาบาลนะครับมีเภสัชมีบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงจิตอาสาทุกภาคส่วนนะครับที่วันนี้เข้ามาทุ่มเทนะครับอย่างเต็มกำลังนะครับแทบในทุกๆศูนย์ทุกๆหน่วยทั่วประเทศไทยนะครับท่านเหล่านี้จะทำให้พวกเราชนะไปด้วยกันครับแล้วก็คาดหวังว่าภาครัฐเนี่ยจะต้องคุ้มครองพวกเราทุกคนนะครับเพื่อให้พวกเราสามารถไปดูแลประชาชนที่เจ็บป่วยได้อย่างเต็มที่นะครับขอบคุณครับ